สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาพบปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นประจำเกือบทุกปีนะครับ พอดีที่สวนนะครับ มีพี่ท่านนึงมาหาผมแล้วก็เจอชายชลต้นนี้แล้วก็ถามนะครับ ผมก็เลยจะมา ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ชายชลแบบนี้นะครับ คือป้ายแดงจนจะหลุดแล้วคือหมายกินสีเขียวมาหมดแล้วนะครับ จนจะกลายเป็นชายชลแดงหรือเรียกว่านะครับสิริพรนะครับที่ เคยเห็นกันนะครับบอนสีสิริพรคือชายชลที่ แดงกินไปหมดแล้วไม่เหลือเลยนี่ครับมันจะเป็นปรากฏการณ์ช่วงปลายร้อนนะครับปลายร้อนเข้า ฝนนะครับผมสังเกตดูนะประมาณ 2-3 ปีละที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วใบก็จะมันมากเลยครับ แล้วก็แดง เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มี ความคิดเห็นดีๆอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะได้มา แลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับชายชลอย่างนี้ส่วนใหญ่นะครับปลายร้อนนะครับผมสังเกตดูนะแต่ผ่านี่แดงดีจริงๆช่วงนี้นะครับแดงดีมากนะครับแดงจนน่ากลัวเพราะว่าปกติแล้วชายชลก็ควรจะมีเขียวเนาะ แบบ half half เลยครึ่งๆหรือว่าก็มีพอสมดุลกันนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ไม่แปลกนะครับความจริงผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับเราชอบแบบไหนอาจบางคนชอบแดงมากอย่างนี้ก็อาจจะสวยสำหรับเขาก็ได้ครับแต่ความสมดุลและมันควรจะมีเท่าๆกันนะครับนี่ครับชายชลที่จะหลุดป้ายนะครับต้นนี้นะครับเกือบจะกลายเป็นสิริพรแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับมันไม่แปลกนะครับบางอันก็เขียวไปเลยเห็นไหมไม่มีแดงเลยนั่นก็เกินไปนะครับมันต้องมีความสมดุลกันถึงจะสวยนะครับมันต้อง สมดุลกันนะครับเนาะพอดีพอดีนะฮะทางสายกลางนะครับครับเพื่อนๆครับแล้วแต่ความชอบนะครับบางคนอาจจะชอบแบบนี้นะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับนี่ครับมาดูนะครับชายชลที่จะรุดป้ายนะครับมันจะมีนี่นะครับปรากฏการณ์ช่วงหนึ่งลองสังเกตดูนะครับผมสังเกตมาหลายปีแล้ว แล้วครับวันนี้ก็จะพามาดูแค่นี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ลอง มาแลกเปลี่ยนกันนะครับและคราวหน้ามาดูกันว่าผมจะเอาอะไรมาให้ชมอีกนะครับ กับสวนบอนสีคุณธรรมนะครับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ